หาจูมนี่ไหมครับ ดอกนี่มันใหญ่แท้ เดี๋ยวครับบัดนี้ นะครับ จูม สี่จูม ใหญ่ๆเลยครับ พี่น้องเบิ่งเห็ดระโงกบานดอกนี่ ว้า <laughs> โถฝ่ามือเลยครับ สวัสดีครับผม EP ที่ 2 พ้อกันอีกคือเก่า คลิปนี้ก็สิลุยเห็ดก่อล่ะครับบัดนี้ นะครับ อีกดอกหนึ่ง ครับ เมื่อวานปกไว้ ดอกส่ำนี้บ่เอาดอกครับ ดอกนี้ปกไว้ก่อน ปกไว้คือเก่าล่ะครับ ครับ ปกส่ำนี้ก็อยู่แล้วนะ นะครับ พี่น้องเบิ่งเห็ดระโงกบานดอกเนี่ย ว้า <laughs> โทรฝ่ามือเลยครับ เดี๋ยวจังเอา <laughs> เพียครับบัดนี้นะครับ จูม สี่จูม ใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวเก็บพี่น้องเขาเบิ่งครับบัดนี้ โอ้ นี่มันสองดอกมันตัวเนี่ย ครับ ชุดนี้ไหมครับ ห้าดอก เบิ่ง ห้าดอกบักใหญ่เลยครับ อีกบานหนึ่งนะครับ อยู่ข้างๆกันกับหมู่หั้นแหละครับ หมู่เดียวกันแหละ อยู่ใต้ขอนไม้ หาจุ่มนี่ไหมครับ ดอกนี่มันใหญ่แท้ โอ้ยสองจุ่มนี่ครับ คู่กันล่ะกับอันหมู่เดียวกันกับดอกวังหันล่ะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ดอกวังหันอยู่ข้างกันนะ โงกขาวมันดอกใหญ่ที่แหละครับ จุใจดี จับเต็มไม้เต็มมือดีครับ ครับ อยู่ใต้ขอนไม้ครับ เอายากอยู่ใต้ขอนไม้ ขาเน่า นะครับน้อยๆ ระโงกเหลืองน้อยครับ ดอกน้อยๆนะ โอ้ย ดอกน้อยแท้เนาะ ตะลิโตนแท้ ตอนไหนสิใหญ่นำเพิ่นเนาะ น้อยเอาอยู่บ่เนี่ยเอาไปโลด ดีกว่าสิปล่อยมันบานถิ่ม ก็อยู่ข้างกันล่ะครับระโงกเหลืองอีกคือกันล่ะ น้อยๆนะ นี่ครับ ระโงกเหลืองนี่ <laughs> ดอกซ้ำนี่แหละครับ สิละคลอเคแล โงกขาวดอกซ้ำละโงกเหลืองนะครับ ดอกน้อยๆหนึ่ง โอ้กลางแดดเลยครับบัดนี้ ขากลับแล้วล่ะ ใกล้สิฮอดรถแล้วล่ะครับอีกบ่โดนดอก สิพาไปเอาเห็ดเผิ่งที่เขาปกไว้หมู่บ้านเนี่ย นั่นที่ยังเหลือบ่ เอาพี่น้องผมไปเบิ่งอยู่ดอก จังไดก็จังไปลุ้นนำกันว่าสิยังบ่ยัง เอาปกหน้าเห็ดละโงกเนี่ยล่ะไป ฮอดหม่องเฮาปกเห็ดเผิ้งไว้แล้วครับ ยังอยู่คือเก่าอยู่ บ่ใหญ่ไปหน้ามาหลังเลยครับ สิได้เอาละครับบัดเนี่ย เอาละเนาะ โอ้ ใหญ่ขึ้นหลายเติบอยู่ตัวละครับ โปะไว้เทิงเห็ดระโงกนี่แหละครับ โอ้ นี่ก็แม่นตัวนี้ มาเบิ่งที่เฮาปกเห็ดเผิ้งไว้ครับ เบิ่งดูมันสิใหญ่บ่ ใหญ่บ่ใหญ่ก็เอาละมื้อเนี่ย บ่ใหญ่ปานใดครับ ดอกนี้บ่ใหญ่ เห็นปะ ใหญ่บ่ใหญ่ก็เอาแล้วมื้อนี้ บ่จ่ง โอ้ ดอกนี้ใหญ่อยู่ครับ เนี่ยครับ หม่องเฮาปกไว้ หลายดอกเด้อเนี่ย โอ้ ใหญ่อยู่ครับ ดอกนี้ใหญ่แล้ว โอ้ หม่องนี้ดูใหญ่บ่ ดอก โอ้ ใหญ่อยู่ครับ โอ้ งามๆ เลยครับ เอาจังใดก็เอาล่ะครับ มันปกไว้ได้ มันก็บ่ใหญ่แล้วล่ะ เพราะว่าเฮาปกมาสองมื้อแล้วเนาะ นำโลดมื้อนี้ ปกไว้ส่ำนี้แล้วครับ มีส่ำนี้ละ โอ้ ได้หลายเติบอยู่ครับ มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ นี่แหละครับมื้อเนี่ย ครับ เป็นเห็ดระโงกล่ะครับ เห็ดก่อมีอยู่บ่กี่ดอกดอกครับ ส่วนมากสิเป็นเห็ดระโงกทั้งหมดเลยครับมื้อนี้ กะไปเอาหม่องเก่าที่เฮาเอาเมื่อวานนี่แหละครับ กะเลาะๆเล็มๆไป กะออกเรื่อยๆอยู่ครับ ออกบางหม่องกะเป็นหมู่ใหญ่ บางหม่องกะเทื่อละดอกสองดอก แล้วแต่พื้นที่ล่ะครับ กะถือว่ามีความหมานคักอยู่ครับ มื้อนี้ก็ได้ เต็มกะต่าจนล้นพุ้นล่ะครับเนี่ย <laughs> จนได้ใส่ถุงพลาสติกมาล่ะครับเนี่ย ดอกบานมันเด้ครับเนี่ย ใส่ถุงพลาสติกมานี่บ่เสียเด้ครับเนี่ย เนี่ยครับ ดอกบานมีแต่ดอกใหญ่ๆเลย เสียดายมัน คันบ่เอาก็เสียดายครับ มันก็กินแซ่บคือกันล่ะครับเนี่ย เนี่ยครับ ถือว่าหลายเด้อครับเนี่ย ก็ถือว่าหมานคักอยู่ครับมื้อนี้ หมานจนล้นกะต่า จนได้ใส่ถุงไอ้พลาสติกพุ้นล่ะครับ โดนๆสิได้หมานจักเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ เอาละครับ มื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพี่น้องแล้ว ก็เบิ่งคลิปแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจคือเก่าล่ะครับ ขอบคุณทุกซับทุกเม้นทุกการติดตามล่ะครับผม หวังว่าเฮาสิได้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษา พระคุ้มครองครับผม สวัสดีครับ